ครับผมสวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วนะครับกับ golfสายซุ่มดำยิงปลานะครับ มื้อนี้เขาก็มาหาอยู่หากินกันคือเก่าแล้วครับพี่น้อง มามุดแม่น้ำโขงนะครับ มื้อนี้เป็นการมุดน้ำโขงครั้งที่ที่สี่นะครับครั้งที่สี่นะครับ มามุดอยู่แถวบ้านผมอีกคือเก่าแล้วครับห่างจากบ้านผมประมาณ แปดร้อยเมตรนะครับห่างจากบ้านผมจุดนี้นะครับอยู่ปากห้วยหลวงโพนพิสัยเขานี่แหละนะครับ สภาพไม้นะครับ มื้อนี้ว่าจะลงตรงตรงปากห้วยนี่ก่อนนะครับ ลงลงตรงนี้เสร็จแล้วค่อยไหลออกไปทางพูดนะครับ ไหลไปนะครับ จักสิมานประมาณนะครับมื้อนี้สภาพน้ำมื้อนี้ก็ ยังเป็นมัวๆอยู่ครับแม่น้ำโขงยังไม่ใสปานใดนะครับ ก็เลี้ยว ปืนก็ประมาณเจ็ดสิบเซนถึงเมตรนี่ครับประมาณนี้นะครับ สภาพน้ำก็ เป็นมัวๆอยู่นะครับ น้ำก็ไหลเชี่ยวนะครับอันตรายจักหน่อยนะครับขั้นน้ำยังไม่ใสนี่ค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับ เพราะว่าอุปสรรคใต้น้ำเขานี่มีทั้งเบ็ดลาวเบ็ดเพียกนะครับ เขาเจ้า ชาวบ้านเขาจะขึงเชือกไนล่อนครับเชือกขวางตามลำแม่น้ำนะครับแล้วก็ผูกดวงเบ็ด เบยง่ายๆนะครับหอยเอาไว้ ใส่พวกปลา ปลาสายยูปลาเทโพนะครับ พวกปลาคังปลาย้อนไปประมาณนี้ครับ เบ็ดเพียกอันตรายนะครับแล้วก็พวกอ่า เศษเศษตะข่ายนะครับเศษมองเก่าของชาวบ้านนะครับ อันตรายหลายนะครับมุดแม่น้ำโขง สติต้องดีนะครับร่างกายต้องพร้อมนะครับต้องพกมีดนะครับอุปกรณ์เนี่ยมีดมีด ต้องพกมีดนะครับ พกมีดติดตัวตลอดนะครับเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินจะได้ดึงมีดมาปาด พวกตะข่ายพวกเบ็ดลาวเบ็ดอย่างไรนะครับเวลามันเกาะตัวเฮานะครับ สำคัญคือตีนกบนี่ครับมีฟินนี่ครับฟินหรือตีนกบซอยในการว่ายน้ำครับเฮ็ดให้เฮาบ่เมื่อยนะครับ สน็อกเกิลก็สำคัญครับ เนี่ยอุปกรณ์ในการดำยิงปลาแม่น้ำโขงผมก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับมีหน้ากากมีสน็อกเกิลนะครับมีตีนกบหรือฟินเนี่ยครับ แล้วก็ชุดชุดสูทที่ใส่นี่ครับใส่เพื่อป้องกันความหนาวนะครับเฮ็ดให้เราสามารถดำปลาได้นานนะครับอยู่ในน้ำได้ดนนะครับ บ่หนาวครับคันเฮาบ่ใส่นี่มุดน้ำได้บึดเดียวก็สั่นเป็นตะคริวนะครับอันตรายนะครับ เอาโอเคบ่ว่าหลายแล้วครับเดี๋ยวผมจะลงน้ำแล้วนะครับตอนนี้ก็ เวลานะครับ บ่ายสามนะครับ บ่ายสาม บ่ายสามสิบนาทีนะครับ มาลงน้ำค่ำแนวมื้อนี้ครับเพิ่งไปส่ง ไปส่งหน้ากากอ่าหน้ากากทูซ่าตัวนี้มานะครับ ผมสั่งน้ำเข้ามาหน้ากากตัวนี้นะครับ เป็นซองวาล์วนะครับ เพิ่งไปส่งให้ลูกค้าแล้วก็ก็เลยออกมาแวะ มุดน้ำเล่นจักแป๊บหนึ่งเพื่อได้กับเขานะครับ เอาโอเค ถ้ารับชมคลิปใต้น้ำมาได้เลยครับ แต้มแรกมาแล้วครับ รอดเที่ยวแล้วมือนี้ แต้มแรกมาแล้วปลาปากครับ ใส่โลครับประมาณนี้ตัวนี้ประมาณโลนึงนะครับ สวยๆ ปลา ปาก ปลาปากใส่สวยครับตัวนี้ ใส่โลเหรอครับ ลูกดอกหาย ก้นลูกดอกหลุด โอ้ นี่ดอกขา แม่เกือบเดิน เกือบจับเชือกบ่ทัน เซ็งเลย ลูกดอกหลุดครับ ตูดลูกดอกบ่แน่นลูกดอกหลุด ซอกหาพ่อบุดิ ปลาปากค้ำครับตัวนี้ใส่โลกล้วยแล้ว ปลาปากค้ำครับ ซอกหาลูกดอกกันเด้อบัดนี้ ลูกดอกหาย เซ็ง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  ก้นลูกดอกหลุดครับเหลือเหลือแต่ปอกลูกดอก จักสิหาพ่อพ่อบุดิ ครับผม ตอนนี้ก็ขึ้นน้ำแล้วครับ ซอกหาหัวลูกดอกบ่พ่อ แป๊บหนึ่ง ตอนนี้ก็ หาโมงยี่สิบเอ็ดนาทีครับ หมุดหาลูกดอกอยู่ชั่วโมงกว่านะครับ หาบ่พอเลยนะครับ ตูดลูกดอกตูดน้อยหาเห็นเสยนะครับ ตูดลูกดอกอะไรน้อยหาเห็นเสย ตอนนี้ก้านลูกดอกก้านยาวซอกหาบ่เห็นครับบ่รู้ กระเด็นไปฮอดไสนะครับเห็นแต่ตูดนะครับ ก็เลยรอดนะครับ สองแต้มนะครับมื้อนี้นะครับ โอ้ย สองแต้ม นี่ครับตัวปลาเขาครับ สองแต้มนะครับ นี่สองแต้ม ปลาปากกับปลาค้ำครับ ใส่ตัวละโลครับใส่สวยอยู่ ได้สองแต้ม ปลาปาก ปลาปากกับปลาคำ ลูกดอกหายก่อน สั้นได้ปลาเพี้ยใหญ่กับปลาโด มันหลุดตูดตูดลูกดอกมันหลุดลูกดอกก็เลยหายไปเลยมุดซอกหาไปชั่วโมงกว่าก็หาพ่อ ก็เลยสิเมื่อละมือหนาค่อยมางมหาไหม เนี่ยหลอดเถอะโอเคครับ ผลงานนี่แหละกอบสายซุ่ม สองตัว โอเคครับ จังไหนก็ อย่าลืม ฝากกดติดตามช่อง YouTube ผมนะครับกอบสายซุ่มดำยิงปลานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้แหละครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ พระอาทิตย์กำลังตกดินครับบรรยากาศริมแม่น้ำโขง สวยงามอีหลีครับพี่น้องเอ้ย แม่น้ำโขงเราอุดมสมบูรณ์เสมอครับในน้ำมีปูมีปลาให้อยู่ให้กินครับผม เอาโอเคครับมื้อนี้ก็ หลอดแหวแล้วครับกลับบ้านละนะครับ น้ำมนต์ก็ได้แต้มหนึ่งนะครับน้ำมนต์ได้ปลาโดตัวละโลกว่านะครับผุนแบกไม้ผุน โอเคครับ บ๊ายบายครับผม